พี่ดูนี่นะครับ นี่มือผมนะครับ
อืม
ครับผม
อ่ะ
นี่ฟูลเซนครับ
ในกำมือโอ้โห
อยู่ในกำมือผมครับ
โอ้โห
อยู่ขวาเรียบร้อยนิวเจนออฟเฟนซี่ยัดไปผูวันแถบซ้ายเจอตรงนี้ โอ้โห แล้วเทวินหลบไปก่อนครับ แล้วจะพีคครั้งที่สองยังได้อยู่ครับชีเก็บซูชิบอยไปเหลือบูวันแถบคนเดียวครับ
ซ้ายไปแล้วสักครู่ครับ
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบูวันแถบ
ไม่แน่นะ
บูวันแถบน่ะนี่ยังไงแล้วเฮ้ยทิ้งหัวทิ้งหัวอู้แต่กระสุนจะหมดอู้ยังเหลืออยู่ครับผมตรงนี้สองแม็กและยังไงได้สองมาบูวันแถบเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ยังไงสิบสี่นัดที่เหลือตรงนี้ยังไงยังได้อยู่และมีทางฝั่งพารานอยมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวเฮ้ยโอ้โหบูวันแถบครับผมของจริงวันแถบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว เฮ้ย ไปแบบเดียวฮะ
แท็กตำแหน่งไว้อยู่ครับเลยต้องทางฝั่งไปเอ้าแล้วพอวีแกเป็นโดดเวลาที่ใช่ทำอะไรก็ไม่ผิดครับผมแล้วเป็น double kill เฮ้ยสามเฮ้ยสแกรี่
ใช่ครับ โอ้โห แล้ว สแก รี่โอ้โหสามเลยครับโอ้โห triple kill ของสแกรี่ครับ
สแกรี่ อุ้ยแล้วพารานอยมาโดดใส่อุ้ยแล้วจะเจอแบบนี้อีกเฮ้ยสแกรี่โอ้โห
โอ้โห quadra kill ของสแกรี่ครับโอ้โห จะเก็บแต่ว่าจำนวนผู้เล่นมากโอ้แต่น้อยเฮกดีครับ เก็บทางด้านของ พี ที ซี ไปแล้วครับสามต่อสอง มากกว่าหนึ่งโอ้นอตเอ็กดีครับเอาอีกหนึ่งครับและเชนี่เก็บการบิ๊กดีโอ้โหแล้ววิทและเชนี่ปิดราวนี้เลยครับ แล้วไหลกันเข้ามาแล้วทางด้านของชาร์เปอร์แล้วโอ้โหตรงนี้วันอัลไฟเก็บ double kill โอ้เราเป็นแฮตทริกของวันอัลไฟครับก่อนที่ทางด้านของน้อยเอ็กดีครับยิงทินนี่ออกไปเหมือนกัน โอ้โหแล้ววันอัลไฟเก็บสี่แล้วครับ quadra แล้วครับตรงนี้ครับ
ทางฝั่งแบตตี้ยิงมาได้เอ็นอาร์สองได้เอ็นอาร์สามได้เอ็นอาร์สี่ไหมและทิ้งหัวไปเรียบร้อยครับ เอ็น แซด เอ็น นี้เปิดทางฝั่งรานอินแบ็กมาและมีอยู่หนึ่งคนติดขาแบบนี้ double kill ปฏิพันธ์ขอแทนไปจากการวางแต่เขาวางสำเร็จไปแล้วแต่ก็ยังได้อยู่ดีก่อนที่รันอินแบ็กหมดครับผมปฏิภาณตรงนี้ได้มาหนึ่งและมีทางฝั่งฮันเตอร์ฟูรี่มารันอินแบ็กเพื่อจะ break damage ในกรณีที่โดนและได้มาสองเอา one on one situation จะต่อชีวิตไหมตรงนี้แล้วต่อชีวิตเฉยครับผมฟูเซนครับ
แต่แค่เพียงเอื้อมมือแล้วนกบินมาแล้วครับตาบอดครับโอ้โหแล้วเป็น double หัวของคริวครับโอ้โหกายดิ้งไหลเดียวเสียวกันทั้งบาร์ครับหายไปสองแล้วเด้งเข้ามาตรงนี้คริวเก็บสามหัวไปแล้วเป็นแฮตทริกครับโอ้โห
ชีบอยตัดได้มาอีกหนึ่งครับผมและการทิ้งไลท์มาวิสเก็บซูชิบอยไปแล้วตรงนี้สี่
โอ้โห
kill จากครูครับ
อเลิร์จะทำหน้าที่ได้ดีขนาดไหนแล้วโอโดนบินออกมาแล้วเข้ามาโฉบเลยครับผมอเลิร์เก็บทางด้านอาเซติกไปได้ครับผมพี่น้องคิโอเก็บวันฟลายไปอีกดูเหมือนทางด้านของชาร์เปอร์จะได้เปรียบเรื่องกำลังพลหรือเปล่าพี่โอโดน double kill แต่ว่าอเลิร์ครับปิดราวนี้ด้วยลิทมีดบินครับโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ เอ็กดีครับเก็บไปสองเลยก่อนที่การบิ๊กดีจะมาหยุดนอนเอ็กดีไว้เพียงเท่านี้แต่เบต้าตามมา double kill อีกคนครับโอ้โหแล้วเบต้าแฮตทริกเก็บสาม
ลบสี่และพุ่งออกมาโอ้โหแล้ววาวิกยังกันล็อกมานะฮะท่านผู้ชมแล้ววิทย์นะฮะก็ไปเก็บทางฝั่งของยูเข้ามาบูมบอดมาตรงนี้อีกหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมและออกมาแหมเป็นบาโคเบสนะฮะเก็บแอสโซเข้าไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ พี พี ซี มาเก็บบาโคเบสไปครับท่านผู้ชมฮะ
หนึ่งแล้วอิมแซนเดอรี่เผามันร้อนเหลือเก้าสิบแต่ออกมาเก็บพนักยากี้ได้โอ้ แล้วเป็น double kill ของทางแอสโอ้ แล้วเปิดทางด้านของคาวเบิร์ดแล้วพุ่งเข้ามาในคาวเบิร์ดอาโซบอกเสร็จเลยแล้ววิทย์ได้อีกอาโซ double kill โอ้โหแล้วเป็นแฮตทริกหัว
โอ้โห
<laughs> แล้วเป็น quadra kill เผาเวลาไปอีกครับ
ได้ครับ คือจากการยิงแล้วก็แอปโทได้สแกรี่มาซูชิบอย
อ่า
double kill มาการ trade คืนไปครับและเหลือเพียงแค่ซูชิบอยคนเดียวตรงนี้ยังไงแล้วได้ข่าวมา
โอ้กลาง
one on one situation มีตั๋วเป็นเดิมพันซูชิบอยแขนโพแขนโพเรียบร้อยครับผมเป็นเอ็กซ์สปอร์ตที่เอาชนะไปได้
ซูชิบอย จะทำได้ไหม ได้ด้วยครับ โอ้โห
สิบสามต่อ สิบสอง แบ่งที่ตีตั๋วไปเล่นมาสเตอร์ซีรีส์ตาม เอ็น จี Black ครับ
เรียบ
อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมผมไม่ยิงคือเมื่อกี้ผมใช้มือซ้ายเล่นนะครับ เพราะว่ามือข้างถนัดผมเก็บไว้คุมมือขวาอย่างเดียว
อ๋อ
ใช้
โอเค
ออกเกมท้ายไม่ยิง